สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ปทุมเหมือนเดิมครับ คลอง 7 หนองเสือครับ วันนี้ออกมาต่อนกครับผม ก็ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ นี่ครับ เชลยที่เราได้มาก็ประมาณ 5 ตัวครับผม แต่ว่า วันนี้อากาศมันร้อนมากนะครับ นกเชลยก็ร้อนนะครับผม ผมเอาน้ำให้กินสองรอบแล้วนะ ก็เลยมันดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยว่าจะปล่อยมันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยว ผมก็จะปล่อยหมดนี่นะครับ ประมาณห้าตัวครับ นี่ครับ ตัวแรกที่ผมได้มาครับผม ไปแล้วครับ บินได้นะครับ มีไปเกาะต้นไม้พักเหนื่อยแถวนี้ก่อนครับ นี่ตัวที่สองครับ ปึ๊บ นี่ตัวที่สามที่ปล่อยครับ ก็ให้เขาไปเกาะอยู่ตามต้นไม้แถวนี้ก่อนนะครับผม นี่ตัวที่สี่ครับ เอ้ย บินได้ครับ บินได้ ก็ให้เขาพักเหนื่อยแถวนี้ก่อนค่อยไปต่อครับ นี่ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายครับ นี่ครับ หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปตามเก็บกันใหม่ครับ มันได้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ อากาศร้อนครับผม ก็เลยสงสารไว้นะครับ มันต้องเอาออกจากพื้นที่ก่อนนะครับผม นกมันจะเหนียวครับ ถ้าปล่อยกับที่เลย ก็ต้องเอาออกมาปล่อยข้างนอกครับ โอเคครับผม นู่นนะครับ ทีมงานเราอีกคนนึง ก็ปล่อยมันแล้วก็เกาะอยู่ตามต้นไม้บ้างครับ เนี่ย ไปทางไหนต่อ อันนี้
คลอง 5 ครับ คลอง 5
คลอง 5 ตรงไปเรื่อยๆ ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไป
ซ้ายยาวเลยนะ
โอเค
ข้ามตรงอีก ข้ามไฟแดงไปอีก
เออ
ทะลุสามแยกไปเลย
เออ โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลอง 5 ครับ อาจารย์โบ้นำทางไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเรื่องเชลยก็เดี๋ยวไปตามเก็บกันอีกทีนึงครับ ตัวไหนไม่ดีก็ปล่อยครับ นกพวกนี้มันเป็นนกทั่วๆไปครับผม ไปตามต่อกันครับ จัดไป